ขวาด้วยครับพี่ครับตรงนี้นะครับ สาม อีกรูปนะครับสาม อ่ะเชียร์มาเชียร์มา อย่ายอมนะอย่ายอมผู้หญิงนะทำป่าเราเก็บได้นะ
ค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวจะไปแล้วพี่เร็ว
แต่ว่าผู้ชายคนนั้นที่เชียร์ชอบคือพี่เคลลี่จริงไหม
ว้าย
เออ
ไม่บอกได้ป่ะเออ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เคลลี่
เออมันมีข่าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอนค่ะไม่ใช่แน่นอน
แต่ว่าเป็นคอควายใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้เป็นคอควายเลยค่ะคือคืออย่างนี้คือหมายถึงว่า ไม่ไม่ไม่คือหมายถึงว่าไม่ได้ใช่คอควายอย่างที่คิดกันคือหมายถึงว่าเชียร์เคยบอกว่าเหมือนปลื้มปุ๊บมีคนคิดว่าเป็นพี่เคลลี่ก็เลยมันมีข่าวมาว่าเป็นนักแสดงรุ่นพี่คอแต่คือจริงๆแล้วไม่ใช่คอควายนี้ค่ะ
เออ
ไม่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะอ่าฮะ
เดี๋ยวแต่เหมือนแบบว่าคนก็ตีเป็นประเด็นไปถามน้องกรีนโน่นนี่นี่
อุ้ยแต่น้องกรีนเราเรายังรักกันดีอยู่ค่ะคือน้องเขาน่ารักอยู่แล้วแล้วก็คือน้องเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าความสนิทของพวกเราเนี่ยคืออย่างพี่เคลลี่เชียร์พี่เอมี่หรืออะไรเงี้ยคือเป็นพี่เป็นน้องมากๆค่ะคืออย่างที่พี่เคลลี่เคยบอกว่า ถ่ายรูปกันมีกอดกันหรืออะไรกันเนี่ยคือมันเป็นความเป็นพี่เป็นน้องจริงๆค่ะคือเหมือนก็แบบเราเรารักกันมากกว่าเพื่อนร่วมงานละนะก็คือแบบเหมือนเวลาจะเจอจะทักทายอะไรคือเราก็เป็นห่วงเป็นใยหรืออะไรกันแบบที่สุดอะค่ะ
พี่เคลลี่มีมาถามไหมคะว่าชอบพี่เหรอหรืออะไรเงี้ยพอมีข่าวออกไป
ก็เหมือนไม่มีมากกว่าแต่คืออาจจะแบบคือเราอะเคยแซวกันเองว่าถ่ายรูปคู่กันก็แล้วควงออกงานก็แล้วยังไม่เป็นข่าวด้วยกันสักทีเนี่ยเพิ่งมามีครั้งนี้ค่ะ
แต่ว่าบางคนเขาก็สงสัยว่าเป็นกันหรือเปล่า
โอ้ยนี่ <laughs> คือพี่กันเนี่ยคือที่คนสงสัยคงไม่แปลกเพราะว่าเชียร์ชอบเขินพี่กันเชียร์ชอบเขินพี่กันเขาแต่ว่ามันไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรก็คือเหมือนเวลาเราเราเล่นคู่กันมาแล้วพอแบบบางบางซีนที่แบบมันต้องใกล้กันหรืออะไรกันเชียร์ก็จะแบบเหมือนชอบหลุดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคน ไม่ใช่ก็ก็เอาจริงๆก็คือเขินเป็นพิเศษก็ใช่แต่ว่าอะไรที่เป็นพิเศษกว่านั้นมันไม่มีนะคะก็คือแค่แค่เป็นความเขินเฉยๆแต่แต่นอกนอกจอหรืออะไรเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันปกติค่ะ
แต่ปีใหม่นี้จะถือโอกาสบอกความในกับเขาไหมคะคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ คงไม่ได้ถือโอกาสจะบอกความในอะไรกับใครค่ะแต่ว่าก็ขอบคุณคนที่เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะคือเชียร์ยังโอเคปกติแบบว่าสบายดีแต่ว่าก็นี่แหละอาจจะแบบว่าความรักมันมีสมหวังไม่สมหวังเนาะมันไม่เป็นไรหรอกค่ะก็คือเรามันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วคนเข้าใจเราเข้าใจก็โอเค
เออแล้วหนุ่มๆมีเข้ามาไหมไหมตอนนี้
ค่ะ ก็มีมันก็มีบ้างแต่ว่าคือมันมันยังไม่ถึงขนาดอุ้ยแบบเปิดรับอะไรเพราะว่าคือก็เพิ่งบอกอยู่ว่าเราชัดเจนว่านะชัดเจนว่าเราชอบคนหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
สรุปว่ายังใช่คอควาย
ไม่บอกแล้วกัน
เออโอเค
ไม่บอก
อ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้